สวัสดีครับพี่น้อง กับ Winya พาเที่ยวเนาะ กะบ่ได้เตรียมอุปกรณ์หยังมาเลยนะครับ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์ถ่ายรูปถ่ายหยังมาเลยเนี่ย มาธุระกับยาคูเนาะครับ ยาคูศิษย์หลวงปู่ใดปัญญาธโรนะครับเนาะ เพิ่นมาธุระ เพิ่นได้โดนกิจนิมนต์มาอำเภอโนนสังนะครับเนาะ นี่ เพิ่นกะอยู่กับญาติโยมนะครับ เพิ่นกำลังสัมมนากับญาติโยมอยู่ บาดนี้มาหาญาติโยมอยู่บ้านทาราชนะครับ บ้านทาราช Winya ก็บ่น่าเชื่อว่าบ้านทาราชนี่ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละเขต แต่ละมุมนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ เฮาบ่มาบ่ไป ผมที่ Winya ได้เว้าดูว่า เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น แม่นอีหลี เห็นบ่ บรรยากาศโคตรงามเลยครับ ภูเก้าไว้เลยครับ ภูเก้า ถ้าพี่น้องอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ แนมขึ้นมาทางหนองบัวลำภูแม่นบ่ แนมมาทางศรีบุญเรืองสิเห็นภูเก้าหน่วยนี้ คูลูอยู่ บ้านนี้ หม่องนี้บ้านทาราชนี่ มันเป็นเกาะไหมครับ ขี่รถเลาะออกมา มันเป็นเกาะ หมู่บ้านเขาจะเป็นเกาะเลย บ้านนี้ Winya เลยมาสอบถามพ่อใหญ่ว่าหั่นเนาะ เพิ่นว่าหมู่บ้านนี่แหละ ที่เอาปลาแห้งไปขาย ที่ถ้าผู้ใดขี่รถผ่านถนนมิตรภาพระหว่างหม่องอำเภอน้ำพองแม่นบ่ครับ ไปเข้าแคมป์คำแก่นคูนแถวปากทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ปลาตากแห้งเป็นแผ่นๆนะครับ นี่แหละแหล่งที่มาของปลาแผ่น คือตรงนี้แหละครับ เห็นบ่ แหล่งนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดเลยในเขตนี้นะครับ เนี่ย เบิ่งดู เนี่ย มีสะดุ้ง มีหยังหลายๆ เห็นบ่ Winya เลยเข้าไปในหมู่บ้านเขาเจ้า หัดไปเบิ่งปลาแผ่นนะครับ เขาเจ้าตากไว้เต็มเบิดพี่น้อง ปลาแห้งตากไว้เต็มเบิดเลย ปลาซิวแก้วนี่เป็น บ่ต้องห่วงเลยครับ เต็มพืชหมดเลย ถ้าพี่น้องอยากได้ปูปลาไปขายหรือไปนั่นก็ครับ ไปขายไปเป็นตลาดไปนั่นก็ได้ครับ ลองเข้ามาติดต่อเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ เห็นปลาหลายอีหลี Winya มาซื้อนะครับ ซื้อไปกินปลาแห้งเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็ปลาซิวแก้วไหมครับ ปลาซิวแก้วแห้ง ว้าว นะครับเนาะ ไปซื้อนำตลาดบ่ถืกเด้อครับเนาะ บรรยากาศเบิ่งดู โขกหินไหมพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าสิมีหม่องท่องเที่ยวอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้มีนะครับนะ นี่ เห็นบ่ครับเนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ได้ไหมครับ โขดหินพี่น้องสังเกตเบิ่ง บาดนี้พี่น้อง บ่แม่นเท่านั้นเด้ Winya เลยไปงมเบิ่งในซอกหินไหมครับ ในซอกหินแบบนี้ หอยจูบไหมครับ โอ้ย อากลากเลย อยู่บ่องนี้ Winya เลยว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร หอยปูปลามากมายเลยอยู่นี่ ผมว่าสะดุ้งนี่เต็มเบิดเท่เนี่ย พุ้นน่ะ อยู่ข้างนู้นก็มี อยู่นี่ก็มี เห็นปะ แหล่งนี้เป็นแหล่งผลิตปลาแผ่น ที่เห็นขายๆ ตามท้องตลาด หรือว่าพี่น้อง ถ้าเคยมานะครับ ถ้าเคยมาข้ามภูขาดเนาะ จากเขื่อนอุบลรัตน์แม่นบ่ จากตลาดอุบลรัตน์ข้ามภูขาดมานะครับ ลงจากภูขาดมาเขตหนองบัวลำภูเลยนะ เขตนั้นเนาะ เขตอำเภอโนนสัง ปลาแผ่นหลายๆ เห็นบ่ครับ อยู่หั้นเบิด นั่นแหละแหล่งปลาที่มานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ พี่น้อง Winya มาเห็นจุดแล้ว ที่แรกว่าปลาเขาเจ้าเอามาแต่ไสนะครับ Winya ก็บ่ฮู้ว่าปลาตรงนั้นเขาเจ้าเอามาแต่ไสนะครับ เดี๋ยว Winya ซูมเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆ จักหน่อยเนาะ นี่เห็นปะ นี่บรรยากาศเด้อครับเด้อ ซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เห็นไหม นั่นน่ะสันภูเก้าเด้อครับ นั่นสันภูเก้าเนี่ย อาดลาดอาดลาดเนี่ย สุดขโมอยู่นี่เห็นปะ หันเฮาอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ เฮาแนมมาทางอำเภอหนองเรือ อำเภอโนนสังนะครับ สิเห็นภูเก้าหน่วยนี้นะครับเนาะ เห็นปะ เนี่ยเบิ่งบรรยากาศ ซูมมาเบิ่งไกลๆ นะครับ ทางเนี่ย ที่ทางซ้ายมือ Winya ตรงนี้เห็นภูเขาเห็นปะน่ะ อันนั้นภูเวียงนะครับ เขตอำเภอภูเวียงเนี่ย ภูเวียงนะครับเนี่ย เห็นปะ นั่นแหละ ภูเขียว ภูเวียง ภูเวียงนะครับนั่นนะ เห็นปะพี่น้อง เนี่ย เห็นปะ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ นะครับเนาะ Winya ก็อดที่จะเก็บภาพไปฝาก FC บ่ได้นะครับเนาะว่ามันเป็นจังใดที่มาเห็นนะครับ ก็คือ Winya เคยบอก FC มาว่ามันเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าเห็นภาพนะครับ เบิ่งดูนี่ หอยนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพี่น้อง เดี๋ยวเว้าฟังนี่ สิเฮ็ดให้เห็นเลยเนี่ย Winya ยืนอยู่เขื่อนหิน หอยเด้ครับเนี่ย หลายส่ำใด <laughs> โอ้ย เฮาบ่เอาหน่วยน้อย บ่ เฮาเอาเลือกแต่หน่วยใหญ่ๆ แม่นบ่ คันเฮาสิเก็บไปต้มไปกินซื่อๆ นี่แหมพี่น้อง แม่นเบิดเด้นี่ เอ้า เดี๋ยว Winya สิงมให้เบิ่งอีกทีหนึง ว่ามันหลายส่ำใด เอ้า เดี๋ยว เก็บได้บ่น้อพี่น้อง เดี๋ยว เนี่ย ในช่องหินนี่ครับนี่ เอ้า เนี่ย Winya สิงมให้เบิ่งเด้อนี่ ในซอกหินเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย ในซอกหินนี่ เอ้า เนี่ย ขนาดมาส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ เอ้า เนี่ย พี่น้อง บ่แม่นตั๋วเด้นี่ครับ หอยเด้นี่ เนี่ยนะครับ มันอยู่ซอกหินนี่แหม เนี่ย นั่งอยู่หม่องนี้หม่องเดียวนี่พอเลยครับเนี่ย ในซอกหินนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้นะครับเนาะ บ่ฮู้นะครับ Winya บ่ฮู้ด้วยซ้ำไปว่าความอุดมสมบูรณ์อยู่เขตบริเวณนี้ มีมากมายขนาดนี้ เห็นบ่ ในซอกหินนี่ครับ มีแต่หอยเด้พี่น้องนะ เนี่ย พุ้นน่ะ ปื๊ด อุดมสมบูรณ์แท้พี่น้องเอ้ย น้ำแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับเด้อ ในน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เด้อนี่นะครับ คันย่างไปพุ้นแฮ่งสิกว้างงามแท้ พู้น Winya สิย่างฮอดบ่พุ้น พุ้นน่ะ โขกหินหมู่พุ้นน่ะ ในหมู่บ้านนี่ครับ หมู่บ้านเขาเจ้าอยู่เทิงนี่ นี่ หมู่บ้านอยู่เทิงนี่ เนี่ย หมู่บ้านเขาเจ้าเป็นเกาะเลยเด้ครับ ก็คือหมู่บ้านเขาเจ้านี่เป็นเกาะเลย เว้าซื่อดอกนะครับเนาะ นี่ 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 น้ำสิแง่เข้ามาเด้ครับ แง่พู้นพี่น้องเห็นบ่ ไปสุดถนนพู้นที่ Winya เข้ามานะครับ ครับ <laughs> พู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งพู้นคือกันนะครับ ฝั่งพู้นก็ติดคือกัน ลักษณะสิ เขาเจ้าเป็นเกาะ บ้านเขาเจ้าเป็นเกาะเลยนะครับเนาะ สุดยอดเลยตรงนี้นะ ก็มีพี่น้องออกหาปูหาปลานะครับ เป็นอาชีพของเขาเจ้า เขาเจ้าก็สิบ่มีนานะ Winya ไปสอบถามมึงแล้วว่า เขาเจ้าบ่มีนาเขตนี้ เพราะว่ามันเป็นเขตชลประทาน นาเขาเจ้ามีอยู่แต่กี้ พอสร้างเขื่อนปุ๊บนี่ น้ำก็สิมาท่วม บ่มีนาแล้วนะครับ สิเป็น เขาเจ้าก็เลยเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่จากชาวไร่ชาวนาก็มาเป็นชาวประมงแทนนะครับ จับปูจับปลาขายก็มีรายได้นะครับ เลี้ยงครอบครัวได้นะครับเนาะ ครับ มันเป็นวิถีชีวิตหนึ่ง แต่ Winya บ่ฮู้ว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นมันซ่อนอยู่ตรงไหนนี่นะครับ เนี่ย นี่เลิบหินหมู่นี่นะครับ เนี่ย นี่เลิบหินหมู่นี่ คันเฮาลงเนาะ ลงงมเนาะครับ เดี๋ยว Winya สิซูมไปหาซูมมึง นี่ โขดหินเนี่ย ที่ Winya ย่างอยู่นี่ โขดหินนะครับเนาะ มีฮอดด่างเขาเจ้า มีฮอดด่างนะครับ มีฮอดด่าง เดี๋ยว พู้นนะ มีพี่น้องเอ้ย แนมเข้าไป หอยอากลากอยู่ เห็นปะ พู้นนะ <laughs> หอยพี่น้อง หอยโพดโพแท้ หอยไหม โอ้ พู้นนะ คันอยากกินหอย ถามอีพ่อว่างั้นเนาะ คันอยากกินหอยนะครับ มางมเอาบ่ถึง 5 นาที บ่ถึง 10 นาที สิเอาไปแกงซื่อ คันสิมาเอาไปเป็นธุรกิจก็ได้ หันผู้ดูนะครับ เพิ่นว่าชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่เป็นกระสอบก็ได้เนาะ เพิ่นว่าอยู่นี่นะครับเนาะ อันนี้เพิ่นบอกมาเด้ แต่ Winya บ่ทันได้งม แต่ว่ามันน่าสิเป็นเรื่องจริง เพราะว่าแนมลงไปนำโขดหินนี่ก็มีแล้วนะครับเนาะ มีทุ่นขาวๆ แม่นหยัง ถามเพิ่นว่าทุ่นด่าง ทุ่นไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ ลอบดักปลานะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศนะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ลูกหอยเด้นี่ อากลากอยู่นี่ แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ ลูกหอยเด้นะครับนั่น หอยน้อย เขาเจ้าสิบ่เก็บเด้หอยน้อยนี่ ปื๊ด เป็นหลืบๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ความอุดมสมบูรณ์นี่ เบิ่งเอา นี่ เนี่ย เห็นบ่ แม่นเบิดเด้พี่น้อง หอยเนี่ยหน่วยน้อยเขาเจ้าสิบ่เก็บมัน เห็นบ่ เนี่ย หม่องนี้เป็นหลืบเลย เอา พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ เป็นหลืบหอยเด้น่ะ เห็นบ่ ลำพังสิ สมมุติว่าสิอยากกินตำบักหุ่งต้มหอยซั่นน่ะ ย่างมาคราวเดียวได้กินเลยครับ เอา พี่จ้าสิจับเบิ่ง มึงเป็นหอยหยังโคโลอยู่นี่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ <laughs> เบิ่งดูครับ เป็นหอยหยัง Winya บ่ฮู้เนาะ เป็นเชอรี่หรือเป็นหอยปัง เบิ่งครับ หอยโคโลคีเลอยู่เพื่อ ปื๊ดครับ หลายอีหลีพี่น้อง หอยหลายอีหลีเพีย พุ้นครับ เฮ้ย บรรยากาศแต่ว่า พันเรื่องทำมาหากินเนาะ อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อครับเด้อ เขื่อนอุบลรัตน์เด้อ ในแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แต่ว่าน้ำสิอยู่ทางโซนอำเภอโนนสังนะครับเนาะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะ ครับ Winya มามื้อนี้ก็มาธุระกับยาคูเพิ่นนะครับ ก็ได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็เลยสิเก็บไปฝากเอฟซีนะครับเนาะ นี่ คันเฮาสิกินหอยนี่เก็บนำหมู่นี่ เห็นบ่ครับนี่ เก็บนำโขดหินนี่ เก็บไป เก็บไปในโขดหินนี่ ลงไปนี่ อยู่ในน้ำบ่ฮ้อนดอก เย็นเบิดมื้อแหละครับ บ่อึดนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ บะ น่าสนใจพี่น้อง <laughs> นะครับนะ ก็พอสมควร ถ้าพี่น้องจะมาเก็บไปเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ ก็ลองเบิ่ง ก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้นะครับเนาะ Winya เบิ่งแล้วสุดยอดนะครับ เรื่องสิเอาไปกินซื่อๆนี่ก็บ่อึดนะครับเนาะ บรรยากาศมันเป็นโขดหิน บ่หอยสิอยู่นำโขดหินนะครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ยังมีอยู่นะครับเนาะ สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศที่สวยแบบนี้ มันก็ถือว่า Winya ว่าเนาะ คันเฮาอยากมาหาอยู่หากินนะครับ ไปพออยู่พอกินก็ได้ หรือสิเก็บไปแบ่งปันพี่น้องเฮาก็ได้หอยเนาะครับเนาะ หรืออยากได้ปูปลาก็มาติดต่อบ้านท่าลาดนะครับเด้อ บ้านท่าลาด อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเด้อ บริเวณนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็มาติดต่อเบิ่ง ปลาร้าก็หลายๆครับ ปลาร้ามีแต่โตใหญ่ Winya เคยมาซื้อเพิ่นอยู่นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ มาปูสาดปูเสื่อนอนมื้อหยุดก็ได้นะครับเนาะ เป็นที่สาธารณะอยู่แล้วล่ะนะครับ มันบ่เป็นของผู้ใดดอกนะครับเนาะ ครับผม อ่ะ Winya ก็มีอย่างไร เอาสั้นๆได้ใจความนะ ก็คือมาเล่าเรื่องให้เห็นภาพ ก็คือมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแปลกๆต่างๆ บรรยากาศดีๆ วิวงามๆ หรือแหล่งหาอยู่หากินแบบนี้ Winya ก็เก็บภาพไปฝากเอฟซี เผื่อเอฟซีสนใจอยากได้หอยไปต้ม ไปแกง หรืออยากได้ปูได้ปลาไปกินก็เข้ามาในหมู่บ้านเพิ่นได้นะครับเนาะ ครับ อ่ะ Winya มีอย่างหลาย Winya ก็อยากเล่าเห็นภาพให้เอฟซีฟังนะครับเนาะ ยินคำว่า Winya พาเที่ยวนี่ พาไปเที่ยวทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ หม่องใดมันดีมันงามก็เก็บภาพให้เบิ่งเท่านั้นแหละครับเนาะ บ่มีหยังหลาย วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เอฟซีเห็นเบิด คือ Winya ไปไสก็อยากเก็บภาพเหล่านั้นมาฝากเอฟซีทุกคนนะครับเนาะ ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ